สวัสดีครับ เราจะมาเขียนโปรแกรมดูดวงกันนะครับ เป็นการเขียนโปรแกรมดูดวงแบบง่ายๆนะ ความรู้ที่ต้องใช้นะครับ ข้อหนึ่ง เราจะต้องมีความรู้ในการส่งค่ารับค่าแบบโพสต์ในภาษา PHP สอง เราจะต้องเขียนโปรแกรมคำสั่งแบบเลือก หรือเงื่อนไขใน PHP ได้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเขียนโปรแกรมกัน เราจะต้องมีฐานข้อมูลเกี่ยวกับการดูดวงนะครับ ก็คือนี่เลย เราจะเขียนโปรแกรมดูดวงตามวันเกิดนะครับ ก็คือคนเกิดวันอาทิตย์ ดวงเขาจะเป็นอย่างไรนะเราก็มีฐานข้อมูลเขาแล้วอันนี้ คนที่เกิดวันจันทร์ ดวงเขาจะเป็นแบบไหนนะเราก็มีฐานข้อมูลแล้ว ครบทั้ง เจ็ด วันนะครับ เมื่อเรามีฐานข้อมูลแล้ว เราก็ไปเขียนโปรแกรมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกจะขอใช้โปรแกรมที่เป็นที่มี interface เยอะๆนะฮะ จะช่วยในการลด เราคงไม่มานั่งพิมพ์โค้ดแบบนี้นะฮะในการออกแบบนะครับ ใช้โปรแกรมที่มี interface เลยจะเร็วกว่า ขั้นตอนแรกเลยเราก็แทรกฟอร์มเข้ามานะครับ insert form เข้ามา เมื่อได้ฟอร์มเรียบร้อยแล้ว ตรง action นะครับ เดี๋ยวค่อยไปใส่ทีหลัง คลิกพื้นที่ว่างแล้วก็เลือกเป็น list menu ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะทำหน้าตาหรือ user interface ให้กับผู้ใช้เขาได้เลือกวันเกิดของเขานะครับก็มาที่ insert มาที่ form แล้วเลือก select นะฮะ select ปั๊บพอเลือก select แล้ว ตรง select แล้วตรงนี้เราก็ใส่ภาษาไทยเลยนะครับว่า กรุณาเลือกวันเกิดของท่าน กรุณาเลือกวันที่คุณเกิดนะครับ จากนั้นเราจะใส่ค่าให้กับ select menu ของเรานะฮะ โดยไปที่คลิกที่กล่อง select ก่อนนะครับ แล้วไปที่ list value นะฮะ จากนั้นใส่ข้อมูลวันเข้าไปครับ อันแรกเป็นวันจันทร์ อ่า ตรง label ก็วันจันทร์นะฮะ ตรง value ก็เป็นวันจันทร์นะครับ หมายถึงว่ามันจะแสดงผลให้เราเห็นวันจันทร์ แล้วก็ค่าของมันก็จะเป็นวันจันทร์เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เป็นวันอังคาร ตอนนี้เป็นวันพุธ พฤหัส พฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ เมื่อเราสร้างครบทั้งเจ็ดวันแล้วนะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ แล้วก็กดปุ่มโอเค อ่าเราก็จะได้ปุ่มที่ใช้ในการคลิกเลือกวันนะฮะ พอ user เขาคลิกเลือกวันเสร็จแล้ว เขาก็ต้องมีปุ่มในการกดดูดวงใช่ไหมฮะ แล้วก็สร้าง insert form submit มา ตรง submit ตรงนี้เราก็แก้ตรง value นะครับ เป็นกดเพื่อดูดวง กด enter อ่า ทีนี้ user เราก็จะเลือกนะครับ แล้วก็กดเพื่อดูดวง พอกดกดดูดวงเสร็จปุ๊บ ข้อมูลจะมาโชว์ด้านล่าง เราจะให้มันโชว์ด้านล่างนะครับ ในส่วนของการออกแบบ user interface แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะ ต่อไปเราก็จะมาเขียนสคริปต์ภาษา PHP นะครับ เพื่อที่จะรับค่าจากกล่องนี้นะครับ แล้วก็เอาไปคำนวณตามเงื่อนไขดูดวงของเรานะครับ เมื่อเราสร้าง หน้า user interface เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็จะมา รับค่าจากกล่องนี้ การรับค่าจากกล่องก็ไม่ยากนะคะ มาที่มุมมองโค้ดนะครับ การรับค่าเราจะรับค่าข้างนอก นะ ข้างนอกกล่องของฟอร์มนะฮะ ข้างนอกฟอร์มนะครับ อย่าไปรับในฟอร์มนะ เดี๋ยวเรา ขีดเส้นใต้สักสักหน่อย น่าจะ เอช อาร์ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ขีดเส้นใต้ เดี๋ยวไปดูดิ อ่า ขีดเส้นใต้ ขีดเส้นแบ่งหน้า อ่า ทีนี้เรามารับค่า การรับค่าก็ง่ายๆนะครับ เราก็สร้างตัวแปรขึ้นมา dollar sign นะ ชื่อว่า อะไรก็ได้นะฮะ อ่า ชื่อตั้งชื่อว่า day แล้วไง day นะ day ทีนี้เราได้ตัวแปรแล้ว เราก็จะ รับค่านะครับ วิธีการรับค่าก็ ง่ายมาก ที่สำคัญเลย เราจะรับค่าเนี่ย มันจะเป็นภาษา PHP นะครับ เราจะต้องเปิดแท็ก PHP ก่อนนะ สังเกตนะ PHP มันจะสามารถเขียน ผสมกันกับ ภาษา เอช ที เอ็ม แอล ได้เลยนะ อืม เดี๋ยวสักครู่นะ เหมือนเป็นพิมพ์ดีเลย์นะฮะ อ่าโอเค เปิดแท็ก PHP ก่อน เปิดแล้วก็ปิดเลยฮะ เดี๋ยวลืม ทีนี้เราสร้างตัวแปรขึ้นมาชื่อว่า day นะ tday แล้วกันนะ เดี๋ยวไปซ้ำกับคำสงวนเขา การรับค่าก็ dollar sign underscore post นะครับ เพราะว่าเราจะ รับค่าแบบ post นะ จากนั้นก็ Double quote นะ ปิด แล้วก็ตามด้วย semicolon จากนั้นเราจะรับค่าจากกล่องไหน นี่สำคัญเลยฮะ เราจะรับค่าจากกล่องที่ชื่อว่า select ถูกต้องไหมฮะ เราก็ ใส่ชื่อกล่องที่เราต้องการจะรับค่าลงไปในนี้เลย ความหมายมันคืออะไร ความหมายมันก็คือ มันจะรับค่าแบบโพสต์ จากกล่องที่ชื่อว่า select นะฮะ ที่ส่งค่ามา และเก็บไว้ใน tday เราจะรู้ได้ไงว่ามันส่งมาหรือไม่ส่งมา เราจะทำการ ทดสอบ การส่งข้อมูลโดยการใช้คำสั่ง แสดงผลนะครับ แสดงผล ตัวแปร ค่าที่อยู่ในตัวแปร tday นี่ เราลองแสดงผล ค่าที่อยู่ในแปรนี้ ตัวแปรนี้ออกมาดูก่อนเลยนะฮะ แล้วค่อยไปเขียนเงื่อนไขกันต่อไป ทดสอบกันว่า ไอ้วัน จันทร์วันอังคารวันพุธที่เราเลือกมาเนี่ย แล้วกดส่งมาเนี่ย มันจะมา โชว์หรือเปล่า นะครับ ทีนี้ มันจะส่งข้อมูลได้อย่างไร นะครับ เราต้องไปดูตรงฟอร์มของเราก่อนนะครับ ฟอร์มของเรา มัน action ไปไหนเอ่ย มันยังไม่มี action อะไรไปไหนนะ ต้องเขียนเพิ่มนะครับ action ไปไหนก็คือ เมื่อกด ปุ่มแล้วเนี่ย submit เนี่ย มันจะส่งข้อมูลไปไหน นี่เป็นการกำหนดนะครับ ในที่นี้เราจะให้มันส่งมาที่ไฟล์เดิมมันนี่แหละ ก็คือหน้าเดิมของมันนะครับ เราก็ใส่ชื่อไฟล์ลงไป แค่นั้นเอง กดเซฟครับ แล้วไปลองรันทดสอบดู วิธีการรันคงไม่ต้องบอกนะ หนึ่งสองเจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง ตามด้วย ชื่อโฟลเดอร์แล้วก็ชื่อไฟล์ของเรานะ refresh สักหน่อย วันพฤหัสมาจากไหนเนี่ย เราลองกดวันจันทร์ เห็นไหมฮะมันจะส่งค่าวันจันทร์มา พอกดเลือกวันอังคารมันก็จะส่งค่าวันอังคารมา พฤหัสมันก็จะส่งค่าของวัน พฤหัสมา สรุปการรับค่าเรารับค่าได้สมบูรณ์นะครับ ทีนี้ต่อไปเราก็จะเอาค่าที่ได้มาเนี่ย ไปคำนวณเราไปเขียนโปรแกรมแบบ มีเงื่อนไขนะครับ ตามเงื่อนไขนี้เลย ก็คือ ถ้าวันจันทร์ส่งมา ดวงของเขาก็จะเป็นตามนี้ตามฐานข้อมูลแล้วนะครับ
ขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นการ เขียนโปรแกรมตามเงื่อนไข ตามฐานข้อมูลของเรานะครับ ถ้าวัน ถ้ารับค่าเป็นวันอาทิตย์มา ก็จะให้แสดงข้อมูลของดวงชะตาของวันอาทิตย์ นะครับ เดี๋ยวไปทำกันเลย เดี๋ยวก่อนอื่นนะ ตรงนี้มันเป็นการแสดงค่าที่รับมาถูกต้องไหมฮะ ทีนี้เราก็มา มาเขียนเพิ่ม เขียนนอกแท็ก PHP นะครับ เอช อาร์ เหมือนเดิม ขีดเส้นใต้ให้เรา และใส่ แท็ก P สักหน่อย พิมพ์ลงไปเลยนะ คำ คำทำนาย ของท่านคือ ครับ คืออะไรทีนี้ ก็คือตามเงื่อนไขเลยครับ เงื่อนไขเราก็มีอยู่ว่า ถ้า เป็นภาษา PHP แล้วนะฮะ เปิดแท็ก PHP ครับ เปิดแล้วปิดเลยฮะ กันลืม ขึ้นบรรทัดใหม่เลย เพื่อ เพื่อให้ง่ายต่อการ เขียน เงื่อนไขแรกนะครับ ถ้าก็คือ if มันแหละคำสั่ง if นะ if expression ตามด้วย statement เงื่อนไขแล้วจะเอาใส่ในวงเล็บนะครับ ถ้าตัวแปรที่รับมาก็คือ ตัวแปร tday ด้านบนของเรานั่นเอง ที่รับมามีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับ วันอาทิตย์ หรือจะเอาวันจันทร์ก่อนก็ได้ วันจันทร์ ถ้าค่าที่รับมา มันเท่ากับวันจันทร์เนี่ยถ้าตัวแปร tday แล้วเนี่ยมันมีค่าเท่ากับวันจันทร์ statement ก็คือ ให้มันแสดง ข้อมูลของคนที่เกิดวันจันทร์นี้ครับ เรา copy มาเลยครับ แสดงผลคำสั่งอะไรครับ โอ้ เป็นเปลี่ยนภาษา ถ้าจะ coding บอกไว้เลยว่าโปรแกรมนี้ไม่เหมาะนะครับ ถ้าจะโค้ดจริงๆควรไปใช้ editor ตัวอื่นนะ โอเคถ้าเป็นวันจันทร์ ให้แสดง เนี่ย ข้อมูลของวันจันทร์เลย ทีนี้เราไป test กันเลยครับ กด save อ่า refresh กันนะ กดเลือกวันจันทร์ครับแล้วกดเพื่อดูดวงกดปุ๊บ ข้อมูลที่ส่งมาทำไมเป็นหนึ่ง เช็คชิ อ๋อ value ตรงนี้มันเป็นหนึ่งนะ มันต้องเป็นวันจันทร์เมื่อกี้ไป ไปแก้เล่นๆนะครับว่าง ตรงนี้มันจะมาตามที่เรา เซตไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ อาจารย์เขียนไม่ถูกเลยผมใช้เป็น บ้าบอแล้ว อ้าว เป็นวันจันทร์เหมือนเดิมนะฮะแก้แก้คืนโอเคเช็คโค้ดหน่อย เราได้เงื่อนไขนะครับเงื่อนไขแรกนะนี่ครับ ถ้า t-day หรือค่าที่รับมาเนี่ยเป็นเป็นวันจันทร์นะ ให้มันแสดงผล ข้อมูลของคนที่เกิดวันจันทร์คำทำนายของคนที่เกิดวันจันทร์ทีนี้เราไปดูโปรแกรมครับ refresh หน่อย อ่าเห็นไหมฮะ ถ้ากดวันอังคารปุ๊บ ไม่มีอะไรขึ้นนะฮะคำทำนายของท่านคือว่างเปล่า เพราะอะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำเงื่อนไขไง นะ เราทำแค่วันจันทร์มันก็ดูได้แค่วันจันทร์นะครับทีนี้เราลองมาดูทำ เรามาลองทำดูอีกสัก หนึ่งวัน ก็ปีเลยฮะ รอบนี้จะเร็วแล้วนะ โอเคแก้ใหม่ครับเป็นวันอาทิตย์ ลองวันพุธดิ วันพุธ เราก็ไปเอาแสดง คำทำนายของวันพุธนะครับ ก็ ใส่ตรง Echo นะครับ กดเซฟครับ นี่ลองไปรันโปรแกรมดูเหมือนเดิม กดวันจันทร์มันก็มาเหมือนเดิม วันอังคาร ว่างเปล่าก็ยังไม่ทำเงื่อนไข วันพุธ มารวมคนเกิดวันพุธก็จะมา พอจะเห็นภาพหรือยังครับ ทีนี้พวกเราลองเขียน โปรแกรมให้มันสามารถ แสดง ดวงชะตาให้ครบทั้งเจ็ดวันนะครับ โดยใช้หลักการเมื่อสักครู่นี้ นะ ได้ไม่ได้ยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ